ท่านผู้ชม คลิปเสียคุณผู้ชมโอ้โห ท่านผู้ชมครับวันนี้เราจะมาเล่น ยี่สิบสี่ ชั่วโมงในเกมระวอกันนะครับผมนี่คือผม NOOB นะครับ ผมที่คลิปอัดไปแล้วนะครับผมแต่ผม คลิปมันเสีย อืม คลิปมันเสีย คือแบบโคตรโอ้ โคตรเซ็งเลยตอนนี้ผมก็ไปแล้วนะครับผมเร่งไปเลย อธิบายต่อ เอาละจังจังหวะนี้นะครับผมผมก็ขับเรือไปนะครับผมเร่ง speed จากใครก็ไม่รู้นะครับผมชายแปลกหน้าที่เข้ามาทักทายอยู่แบบยุคเก้าสิบนะครับผมใครก็ไม่รู้ปี นะครับผมตอนนี้บีมไปแล้วครับผมจังหวะนี้จรวดไป โป้งไหมโป้งครับผมแน่นอนโป้งแน่นอนครับผมจังหวะนี้ลูกโป่งตายตายตายผมตายผมนี่แหละตาย โอ้โหทั้งน่าเศร้าจริงๆแล้วผมก็ตายไปนะครับผมแล้วหลังจากนั้นผมก็ได้เงินมาแค่ สิบหกบาท perfect สำหรับการมือใหม่ ส่วนพวกเขาพวกเขาทั้งสองพี่น้อง เออลืมบอกไปเขาเป็นพี่น้องกันนะ ทั้งสองพี่น้องเขา เป็นเออ เขาเป็นเออ เขาเป็นพี่น้องกันเออ จะพูดไงวะเขาเขาเออเขาก็เป็นพี่น้องกันนะจะพูดยังไงอะเออ เออ เอออย่าไปสนใจกูเลยนะอย่าอย่าสนใจผมเลยฮะผมพูดมั่วๆตัวๆไปงั้นแหละเออ อย่าสนใจเลย นะฮะ มาเราไปเปิดเปิดกล่องดีกว่า มาเปิดกล่องกัน ดูสิจะได้อะไร สิบสองอันเฮ้ยไม่เกลือนะเกลือได้อยู่ได้อยู่ เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ เฮ้ยเกลือ โอเคครับผมท่านผู้ชมเกลือ เกลือ เกลือ แล้วก็เกลือ อร่อย โรงพยาบาลอยู่ใกล้ๆแถวนี้ด้วยไปเข้าโรงพยาบาลได้ไหมเนี่ย <laughs> โอเคครับผม ตอนนี้เราก็มีเขาสร้างเรือนะครับผมเรามาดูกันว่าเขาจะสร้างอะไรมาเรามาดูกัน ค้างค้างเอ้ยอย่าค้างดิเออโอเค ต่อบล็อกใสแล้วอันจังหวะนี้ต่อบล็อกแก้วต่อบล็อกอะไรก็ไม่รู้นะฮะผมผมก็ไม่ได้เหยียบเออเออ ช่างเขา ช่างเขากันเลยผมสร้างของผมดีกว่าไป สร้างของตัวเองดีกว่า วางเก้าอี้ตรงนี้
ยิ้มให้คนทั้งโลก
ลัก
ร้องให้ตัวเอง ร้องให้ตัวตัวเอง
ตุ้ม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 
ดูเพื่อนสิแป๊บเดียว
ตุ้ม ท่านผู้ชม
เนาะเนาะ
เจอฉากเด็ดแล้ว โอ้โหไปอะไรเนี่ยโคตรเร็วโอ้ดูนะสิ กดเทพเลยโอ้โหอะไรวะเนี่ย อะไรกันครับเนี่ย อืม โอ้เพื่อนเรายังรอดอยู่เลยอ่ะ วัด หายไปไหนแล้วเพื่อนเรานั่นไง อยู่ตรงนั้น เอ้ย นั่นเรือเรานี่เนาะมันมัน ติดอยู่ตรงนั้น เฮ้ย เฮ้ยเงาอะไรอ่ะ เฮ้ยเพื่อนเราอยู่ด้านบนเหรออ๋อมันบินได้เออแล้วมันมันซื้อ เจ็ดบอร์ดมาเสียเอ้ย นั่นนั่นเรือเรือน้อยลอยวนกำลังนำหน้าเราไป โอ้โห เกิดอะไรขึ้นเนี่ย เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้นเนี่ย โอ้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  โอ้ยนี่เรามานี่ขับเรือโง่ๆถึงมาด่านนี้ เราขับเรือแบบโคตรจริงจังยังไม่ถึง <laughs> อะไรกันครับเนี่ย ทำไมมันเป็นอย่างนี้ ตอนนี้เราอยู่ที่อยู่ที่ด่านปกคอน โอ้เยอะเหลือเกินโอ้โห จะฆ่าเรือกันได้ไง เยอะกันเหลือเกินโอ้โหโอ้ my god โอ้ยเรือตุดเรือตุดทุยเรือเรือเก้าอี้เก้าอี้หลุกเก้าอี้หลุกเอ้ย <laughs> ลิ้นผ่านแล้วเก้าอี้หลุดเก้าอี้หลุด <laughs> เฮ้ยจระเข้กระปอม
อะไรกับพ่อ
กระปอมโอ้ยหัวล้านเลยกระปอมแดกผม
ห้าสิบบาท
ห้าสิบหกบาท ถือว่าได้เยอะอยู่นะ เอาละคนคนนั้นเขารอเราอยู่เพราะฉะนั้นเราก็ต้อง
ขึ้น
ขึ้นตามเขาไปแต่เราจะขึ้นแบบไหนนะเหรอ ก็ขึ้นแบบนี้ไงโอ้โหแทรกไปเลย โอ้สุดยอดสุดยอดเลยพี่เบา ว้าว
ว้าว
โอม Amazing ว้าวลอยขึ้นไปแล้ว เอ้า แล้วพี่เขาหายไปไหนอ่ะ ช่างแหม่มัน เอาตายเลย ตายตามด้วยอ่ะ เอือ ดูนั่นสิมันลอยขึ้นไปแล้ว เฮ้ยมีใครลอยลงวะ โอ้ยไอ้ไอ้ไอ้บ่าวคนนั้นไอ้บ่าวไอ้บ่าวผู้แดงไอ้บ่าวผู้แดงคนนั้น ว้าวไอ้บ่าวผู้แดงคนนั้นน่ะมันเท่จริงๆ เอาล่ะคลิปนี้ก็พอกันก่อนนะอาจจะสั้นๆเนาะรอ อี พี สองยาวขึ้นแน่นอนเพราะว่าตอนนี้ยังไม่ว่างเท่าไหร่ โอเคแล้วไปเจอ อี พี สองไปละบาย